จอดได้สร้างสามคันแปดเมตรจอดได้รู้ไหมว่าแปดเมตรมันจอดได้สามคันจอดได้แค่รถเก๋งนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูออกมาเนี่ยแล้วมันก็จะติดกันแต่ถ้าอยากจอดกระบะสามคันอ่ะควรจะมีล็อกละสามเมตรก็คือต้องกว้างเก้าเมตร
มันต้องขออนุญาตก่อสร้างด้วยไหม
ต้องขอสิอยากจะทำความกว้างแปดเมตรเก้าเมตรอ่ะจะเอามาเหล็กผ้าเฉยๆไม่ได้มันต้องผ่านการออกแบบและคำนวณโครงสร้างโดยวิศวกร
ที่เขาต่อเติมโรงจอดรถกันแบบตามพวกทาวน์โฮมพวกอะไรอ่ะแล้วเขาไม่ขออนุญาตแบบนี้ก็ผิดอ่ะ
เคยสังเกตไหมทาวน์โฮมทำไมบางทีโรงจอดรถมันมาแค่ครึ่งคันแล้วทาวน์โฮมทำไมไม่ต่อครัวไทยหลังบ้านให้ต้องเว้นไว้สองเมตรเพราะกฎหมายอาคารบอกว่าต้องมีที่ว่างอาคารจากขอบถึงผนังอ่ะสองเมตรถึงมีประตูเปิดออกหลังบ้านได้มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายอาคารที่กำหนดไว้อยากใช้พื้นที่เต็มพื้นที่อ่ะเราก็เลยไปต่อให้มันเต็มพื้นที่มันต่ออยู่ตรงนี้ในบ้านเราไม่ผิดหรอกเพราะเราซื้อมาแล้วเรียบร้อยกฎหมายอาคารเนี่ยเขาป้องกันไว้เขาอยากให้มีเราอ่ะมีพื้นที่ในการถ่ายเทอากาศนอกจากถ่ายเทอากาศแล้วถูกไหมไอ้ดินน้ำซึมอ่ะน้ำอ่ะมันจะได้ซึมลงดินด้วยบางพื้นที่อ่ะเขามีกำหนดเลยนะว่าต้องมีพื้นที่น้ำซึม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การที่เราไปสร้างปกคลุมหมดนั้นน่ะคนไทยเนาะก็จะบอกว่าปิดตาว่าเออไม่รับรู้แต่ถ้าเกิดเพื่อนบ้านทะเลาะกับเราแล้วไปแจ้งเราอ่ะจะซวยโรงจอดรถแปดเมตรทำได้